สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลี
วันนี้ช่องครูลีได้มาสัมภาษณ์คนสวยนะคะ คนศรีสะเกษบ้านเดิม แต่มาถามความรู้สึกว่าทำไมถึงได้มาชมคายอ้อวันนี้ เพราะอะไร
เป็น FC อุ๋งอิ๋งค่ะ
อ๋อเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหยังจึงประทับใจน้องอุ๋งอิ๋งคะ
ใช่ น้องน่ารัก น้องน่ารักร้องเพลงเพราะ แล้วก็ น้องเป็นเด็กกตัญญูเนาะ
เป็นเด็กกตัญญู
อีกอย่างหนึ่งเป็นคนบ้านเรา
เป็นคนศรีสะเกษเป็นคน เกิดที่จังหวัดอุบลแต่บ้านอยู่ที่ศรีสะเกษเนาะแล้วน้องเติบโตได้เร็วมากแม่นบ่
ศรีสะเกษ ใช่เขาน่ารัก
น่ารักแล้วภูมิใจไหมที่น้องสร้างบ้านเสร็จน่ะ
ภูมิใจมาก
เด็กศรีสะเกษเนาะ
รักมาก
ภูมิใจในตัวน้องที่น้องทำได้ แล้ววันนี้ก็มาให้กำลังใจภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ มากับใครเนาะนี่มากับพ่อบาทเพิ่นพากันมาเมื่อที่หลาย FC ใส่เสื้อสีขาว <laughs> ตอนนี้น้องมาถึงน้องกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ อยู่แต่ว่าอยู่บ้านกรุงเทพนี่ก็ทำอะไรเนาะเลี้ยงแมวช่วยลูก
เลี้ยงแมวค่ะ ค่ะ
เลี้ยงขาย
ค่ะ
เป็นแมวพันธุ์อะไรบ้าง
British Shorthair
ตัวหนึ่งเท่าไหร่คะราคา
ตัวละ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะประมาณ7-8 หมื่น
ฮู้ฮู้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอาชีพนี้
แล้วก็ ลูกเขาก็จะประมาณ5-6 หมื่น
ลูกก็5-6 หมื่น พูดดังๆที่มันชื่อพันธุ์อะไรลูก
British Shorthair
British Shorthair มันเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะทำยังไงเราจะได้เจอ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ แล้วเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงแมว แล้วก็ยังเป็น FC น้องอุ๋งอิงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนเก่ง ก็แสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อโอ้ยน่ารักจังเลยนี่แมว ตัวนี้ราคาเท่า อ๋ออยู่คอมกลุ่ม
ตัวนี้ก็เป็นตัวลูก ก็จะประมาณ5-6 หมื่น
5-6 หมื่นนี่ลูกเขา
เป็นตัวลูกค่ะ
โอ้ย
พ่อแม่พันธุ์แท้
พ่อแม่พันธุ์แท้ซื้อมาคู่หนึ่งก็เป็นแสน
ซื้อมาจากรัสเซีย พ่อ900,000แม่800,000เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดเนาะ พ่อประมาณ90,000
พ่อ90,000
แม่ประมาณ70,000
แม่ประมาณ 70,000อ๋อ
ค่ะ แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้จะเอามาจากรัสเซีย
เอามาจากรัสเซีย
แต่ว่าตัวลูกอ่ะ เราก็จะเอามาผสมกันแล้วก็ขาย
โอ้แล้วก็ขาย ถ้าขายให้ครูลี ได้ไหม แต่อย่าเอาราคาคนกันเองจะขายประมาณเท่าไหร่ มีลูกหรือยังตอนนี้
มีตอนนี้มีเบบีอยู่3ตัว
เบบี3ตัวประมาณกี่เดือนเราถึงจะปล่อยได้
แต่ 3 เดือนค่ะหย่านมก่อน
3 เดือนหย่านมนะคะ
เดี๋ยวจะแอดแล้วเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
เดี๋ยวส่งไลน์เดี๋ยวมีไลน์ด้วยกันเนาะ
ได้
เพราะว่าครูลีเคยเลี้ยงหมา เลี้ยงสุนัขพันธุ์ปัก แล้วก็พันธุ์ชิวาว่า
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุเลยทำให้ครูลีเลิกเลี้ยง
อ๋อเหรอ
นะคะ เลิกเลี้ยงก็เลยไม่ได้เลี้ยงเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะคะตอนนี้ก็คือได้สัมภาษณ์น้องแล้วมาชมคายอ้อนี่จองตั๋วมายังไงหรือว่าได้ตั๋วฟรี
ไม่ยังไม่มีตั๋วเลย
ยังไม่มีตั๋ว แล้วทำยังไงจะได้ตั๋วชมเนาะ ต้องจองกับพ่อเสียนนท์
อ๋อเหรอ
เขาให้ฟรีแต่ว่าครูลีนี่เสียเงินซื้อ220นะคะจองมาค่ะจองมา ก็เลยได้ตั๋วชม รอบ 2 ทุ่ม นะรอบของสื่อมวลชนนะคะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าลูกสาวจองให้
ค่ะไม่เป็นไร
<laughs> น้องแอนจองให้นะคะ ก็โอเค วางกระเป๋าไปด้านนู้นก็มี ไว้ดีใจมาเจอคนบ้านเรา แล้วทีนี้
ดีใจที่พี่จำได้
จำได
นี่ข้นาดรูปร่างเปลี่ยนไปเยอะนะ
ไม่จำหน้าเขาหน้าได้เพราะเขาเหมือนครู
ตระกูลเขา
เหมือนประภัย ประภัยวรรณศรี
ต่อไปเป็นเพื่อนกันเหรอพี่
เป็นเพื่อนกันเรียนหนังสือด้วยกันจ้ะ มีอะไรเราก็ยังคุยกันอยู่จ้ะ บ่ป้าบ่ถิ่มกัน เป็นเพื่อนกันแล้วประภัยเขาก็เป็นคนชอบทำบุญ แต่เขามีร้านนะแต่ครูลีไม่มีร้านก็เลยได้ตามเป็นยูทูบเบอร์ ตามชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รายได้เข้าหรือยัง
ก็ได้แล้วค่ะได้แล้วได้อยู่ค่ะได้ไม่เยอะเพราะว่าไม่เหมือนช่องใหญ่
ของพี่ไลฟ์ใน Facebook กับ YouTube
ไลฟ์ YouTube ค่ะ Facebook ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเพจเรามีแค่ติดตาม100 กว่าคนแต่ Facebook แต่ YouTube มีจะ20,000 กว่า ค่ะ
ทำ Facebook ต้องขยัน
แต่ YouTube ก็โอเคก็ต้องส่งคลิปเป็นเวลาจ้ะ นี่แหละอ๋อยังไม่มีตั๋วเดี๋ยวถ้าเจอเสียนนท์จะขอให้ อยากดูไหม
ก็ถ้าได้ก็ดูนะ
ถ้าได้ก็ดูหนูอาจจะได้ สองทุ่มครึ่ง ก็ได้เดี๋ยวลองดู ว่าเป็น FC ไม่รู้มาขอไม่ทันเผื่อแกจะให้เนาะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ดูเนาะ อย่าเพิ่งไปหวังนะบอกไว้ก่อน
ค่ะไม่หวัง
เอาไว้
สบายสบายเพราะว่าบ้าน
ถ้าหากว่าบุญมีเราก็ได้ชมคายอ้อก่อนคนอื่นแล้วจะได้ไปบอกต่อไงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดีจริงหรือไม่เนาะ เพราะว่าดาราก็เป็นคนอีสานบ้านเราเนาะ
ใช่ ใช่ ดาราเนี่ยชอบหมดทุกคนเลย
อยู่เป็นขวัญใจหมด หลวงพ่อกวยก็น้องการ น้องการก็โอเค
ระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบก็ลุงก็พ่อเอ๊ะ
พ่อเอ๊ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคนนี้
อันนี้คือ
หนูไปยืนดูทีไปชี้เตะ
อันนี้คือ
พ่ออะไรศิลปินภูไทย
ใช่ศิลปินภูไทย
เป็นด็อกเตอร์
วีรพล
วีรพงศ์แล้วก็คนนี้ก็เป็นสาวบ้านยางชุมน้อย
อันนี้แม่เนาะ ใช่
เสียงอีสานเวอร์ชั่นใหม่
ใช่
จ้ะแล้วก็นี่คือใครรู้ไหมนี่ คือแม่ของบอสโจยมนินทร์
อ๋อคนนี้ไม่รู้จัก
คุณย่าสุภาพ ที่ร้องเพลงกล่อมลูก
อ๋อ
จะอยู่ในเรื่องนี้แล้วนี่คือศิลปินแห่งชาติก็คือพ่อปอฉลาดน้อยนะคะ
อ๋อจำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยน
แล้วก็แม่บุญช่วง แม่บุญช่วงนะคะนี่แม่บุญช่วงที่แอดมินยืนอยู่นี่ นี่แหละค่ะบรรยากาศนี่น้องอุ๋งอิงนี่แหละค่ะเห็นไหมใครมาก็จะมารายงานตัวตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ต้นนั้น นี่พระเอกกับคนขอนแก่นแล้วก็น้องเบลก็คนขอนแก่นน้องอุ๋งอิงคนศรีสะเกษแล้วน้องการเนี่ยแล้วก็น้องยังอีกคนนึงที่ว่าสุรินทร์
การกศน
นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ การแล้วก็ เราออมแอมคนอุบลนะคะภาพยนตร์คายอ้อนี่ก็จะ ออกมาทางแนวของอีสานของเราเนาะ นี่แหละเป็นบรรยากาศคายอ้อที่อบอุ่นแต่ว่า 2 ทุ่มถึงจะฉายภาพยนตร์ 5 โมงเย็นก็นัดเจอที่นี่
สื่อมวลชน
สื่อมวลชนรอบสื่อมวลชน นี่นะ เอาหนุ่มโจยมนินทร์ผู้อำนวยการสร้าง
คนภาคกลางเนี่ยเพื่อนอ๋อยที่เรียนรามด้วยกันอ่ะ เขาจะชอบโจมาก
โจเรียนรามด้วยกันเหรอ
ไม่เขาชอบตรงที่ว่า บริหารงานยังไงจึงได้เจริญขนาดนี้
อ๋อ แล้วทีนี้เขาทำเฟซบุ๊กนะ บอสโจยมนินทร์ทำเฟซบุ๊กก็ดัง เขาได้เฉพาะเดือนหนึ่งเท่าไหร่หนูรู้ไหมเพราะไปเรียนถึงได้รู้
เป็นแสน
เป็นแสน เป็นแสนเลย
แสน
นี่แหละก็เลยเล่าสู่กันฟัง
คนดังๆก็จะประมาณนี้แหละ
จ้า แต่ว่าของช่องครูลีได้แค่เดือนละ100 เหรียญก็แทบแย่2 เดือน 2 เดือนที่จะได้100 เหรียญจ้ะ
ต้อง
ก็สู้เอาเพราะว่าช่องเราเล็กต้องขยันค่อยๆไลฟ์สดค่อยๆส่งช็อต
ต้องขยัน
เดี๋ยวก็คนก็เข้ามาให้กำลังใจเอง
เดี๋ยวพี่ต้องเอาไปตัดต่อใช่ไหม
ไม่นี่ไปเลยคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เอาขอบคุณหน่อยน้องอ๋อยขอบคุณค่ะ
เหรอ ขอบคุณพี่ลีค่ะ
มาขอบคุณชวนมาดูภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ
ค่ะได้เลย
ค่ะสาธุสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ